สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโปเกมอนว้าว
สวัสดีครับ โปเกมอน
EP ที่เท่าไหร่ฮะ
76แล้วครับผม
ครับผมวันนี้อยู่กับผมครับเอ็กเกียร์ครับ
GODDOG ครับ
แน่นอนครับเรามาพูดถึงเรื่องราวของโปเกมอนกันดีกว่า นะครับผมเรื่องของโปเกมอนเนี่ยที่ผ่านมาเราพูดถึงโปเกมอนแล้วก็เทรนเนอร์ไปแล้วบางส่วน
แน่นอน
จริงๆเนี่ยต้องเรียกว่าถ้าพูดถึงตัวละครนะจริงๆแล้วนอกจากที่เป็นฝ่ายดำเนินเรื่องแล้วเนี่ย
ครับ
มันก็ต้องมีตัวพวกขัดจังหวะกันบ้าง
แน่นอนตาม step ทุกเรื่องมีคนดีก็ต้องมีคนเลว
ถูกต้องต้องมีตัวร้าย
ถูกต้องฮะ
วันนี้ตัวร้ายที่เราจะพูดถึงนี่เป็นตัวที่เรียกว่าโอ้โหปรากฏมาแทบทุก EP
ถูกต้องเรียกได้ว่าเป็น
ทุกตอนของโปเกมอนเลย
ตัวร้ายที่ร้ายกาจมากๆในโลกของโปเกมอนเลย
ถูกต้องครับผมเราคุ้นชื่อกันดีครับในชื่อของแก๊งร็อกเก็ตนั่นเองนะครับผมต้องบอกก่อนเลยในแก๊งร็อกเก็ตนี่จริงๆนี่เป็นองค์กรที่ขนาดใหญ่นะ
นะ ร็อกเก็ต
แต่ว่าพอดูในฉบับอนิเมะนะ
ครับ
จะรู้สึกว่ามันกระจ้อยร่อยเหลือเกิน
จริงๆต้องบอกว่าเบื้องหลังขององค์กรเขาเนี่ยทั้งลึกลับแล้วก็ดำมืดแล้วก็มีอะไรที่น่ากลัวมาก
น่ากลัวมากๆครับแต่ว่าด้วย character ของแก๊งร็อกเก็ตที่เราจะพูดถึงเนี่ยบางทีอาจจะดูเล็กๆไปนิดสักนิดหนึ่ง
เพราะว่าเหมือนในแต่ละ EP เนี่ยเขาก็ส่งลูกน้องมาแค่แก๊งเดียวเป็นกลุ่มหนึ่งเท่านั้น
ใช่แก๊งเดิมๆ เราแค่เห็นแก๊งเดิมๆนะฮะพูดถึงแก๊งเนี่ยก็ต้องมีหัวหน้าแก๊งครับ
ถูกต้องฮะ
หัวหน้าแก๊งนี่โอ้โหคุ้นเคยกันดีใครเล่นได้เล่นทั้งวิดีโอเกม
ครับผม ครับ
นะหรือทั้งการ์ดเกมด้วยเจออยู่แล้วเจอตลอดนะก็คือคาซากิ
การ์ดเกมบ้าง ฮะ
พูดถึงคาซากินี่โอ้โหเป็นหัวหน้ายิมนะ
ครับผม
ถ้าคุณคนจำได้ในภาคโอ้เริ่มต้นเลย Red and Green นะฮะก็เป็นหัวหน้ายิม
คือเป็นหัวหน้าแก๊งแล้วเป็นหัวหน้ายิมด้วยโอ้โห
เป็นหัวหน้ายิมแบดด้วยนะฮะโปเกมอนคู่ใจจริงๆของเขาจะเป็นเปอร์เซียนนะที่ผมเห็นประจำ
เป็นร่างวิวัฒนาการของเนียส
แต่ว่าไม่เคยเห็นเจ้าเปอร์เซียนเนี่ยออกมาสู้เลยสักครั้งหนึ่ง
โอ้
นะครับรวมถึงคาซากิเนี่ย
ครับ
ก็ได้ปรากฏตัวอยู่ใน The Movie เหมือนกัน
ที่เป็นต้นกำเนิดของมิวทู
ถูกต้องก็เป็น
ครับผม
Movie ภาคที่เรียกว่าเปิดโรงเจอกับโปเกมอนดัดแปลงเลยนะเป็นมิวทูนะ
ครับผมซึ่งผมจำฉากเปิดได้เลยคือมิวทูเนี่ยเหมือนอยู่ในฐานทัพของแก๊งร็อกเก็ต
กำ ลังอยู่ในหลอดทดลอง
ครับ
แล้วก็โอ้ถูกคาซากิเนี่ยเรียกว่าทำให้เกิดขึ้นมาแล้วก็ควบคุมนะแต่สุดท้ายก็เหมือนกับ
โดนแห
คุมไม่อยู่นะ
กด่านออกมา เราไปตั้งแก๊งล้างแค้น
ประมาณนั้นนะก็เป็นเรื่องของอนิเมะไป
ถูกต้องครับ
พ่อไม่อยู่ในของ TCG โอ้โห
โอ้โหเรียกได้ว่าเป็นการกลับมาอย่างยิ่งใหญ่เลย
สุดยอดมากมาแบบเหมือนแบบไปอัพหน้ามา baby face <laughs> ฉบับ
<laughs> หน้าเด็กลงดูเรียวขึ้น
โอ้หน้าดูใช่หน้าดูเด็กลงนะก็สมกับสมัยนี้นะ
ครับ
กับคำสั่งของบอส
ถูกต้องฮะ
วงเล็บคาซากิทำอะไรได้ครับวันนี้
คำสั่งของบอสครับบอกว่าเมื่อใช้งานการ์ดใบนี้ครับผมนะเลือกโปเกมอนบน bench ของฝ่ายตรงข้ามหนึ่งตัวแล้วสลับขึ้นมาที่ตำแหน่งต่อสู้
ต้องเรียกว่าโอ้โหทุก deck ใส่หมด
หรือเรียกว่าที่เขาเรียกว่าเลยคือลาก
อย่างน้อยหนึ่งใบ
bench ดึงหลัง
ลากเบนซ์ก็คือดึงแนวหลังมาล่ะ
ถูกต้องฮะ
นะครับแล้วก็ลากมาตีเลยเรียกบอสเรียกบอสเรียก
ดึงมาตบดึงมาตบ
บอสกระดิกต้องขึ้นมานะส่วนใหญ่จะใส่ประมาณใบถึง3ใบ
แน่นอน
หรือบาง deck นี่ที่โหดๆหน่อยก็ใส่4เลยนะ
ถูกต้องอยากตีตัวหลังอยากตีตัวไหนก็เลือกได้เลยอะไรประมาณนี้
ครับผม
จนถึงแบบมีเป็นวลีเด็ดเลยเวลาไปเล่นการ์ดเวลาไปแข่งอะไรเนี่ยจะตายเมื่อไหร่ถามมีบอสไหม
มีบอสไหม
โชว์ปุ๊บรวบเลยไม่ต้องเล่นให้เสียเวลา
บางที แค่ถามมาโชว์ปุ๊บไม่เล่นแล้วรวบ
รวบนะ
กด concede ไปเลย
ครับผม
นะครับประมาณนั้นไปทีนี้กลับมาในอนิเมะนิดหนึ่งอย่างที่เกริ่นกันไปตอนแรก
กลับมานี่ไหม ครับ
ทำไมองค์กรนี้บางทีก็ดูเหมือนกระจ้อยลอยเหลือเกินอ่ะมันมีเหตุผลอยู่นะก็คือว่าเจ้าแก๊งล็อกเก็ตเนี่ยที่โผล่เข้ามาในอนิเมะเนี่ยจะมีหลักๆอยู่ถ้าเป็นคนเนี่ย2คน
ครับผม ต้น ถ้าเป็นคนแล้วถ้าเป็นตัวก็ประมาณ 3-4 ตัว
3-4 ตัวหลังๆเริ่มมี5แล้ว
ใช่
มีเยอะขึ้นเรื่อยๆแต่ต้องบอกกันเลยว่าเบลสฐานจริงมี3ตัวแต่ที่เป็นมนุษย์เนี่ย2คน
มนุษย์2คนใช่ฮะ
คนแรกเลยดีกว่า มูซาชิ
คนแรก มูซาชิ
เป็นสาวสวย
สาวสวยประจำแก๊งเลยนะ
สาวสวยประจำแก๊งเพราะว่ามีผู้หญิงคนเดียว
ถูกต้องฮะ
<laughs> ครับผมก็สาวผมแดงนะ
ครับ
มูซาชินะครับผมเดิมเนี่ยมูซาชิเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเขามีแม่นะ
ถูกต้องครับทุกคนต้องมีแม่ครับผม
ถูกไหมเขามีแม่เนี่ยแต่แม่ของเขาเนี่ยอยู่ในแก๊งล็อกเก็ตด้วยเหมือนกัน
โอ้โหก็คือเดินตามรอยแม่เลยว่างั้น
ใช่ครับผม
แล้วแม่เขาไปไหนครับผม
แม่เขาเนี่ยต้องบอกว่าแม่เขาชื่อมิยาโมโตะ ถ้า
โอ้ยมิยาโมโตะมูซาชิชื่อคุ้น
คุณไหม เป็นชื่อของนักดาบในเรียกว่า อดีตการของญี่ปุ่นแล้วกันเป็นเรื่องราวของญี่ปุ่นมิยาโมโตะมุซาชิเป็นนักดวลดาบอันดับหนึ่งของประเทศญี่ปุ่น
โอ้เป็น ครับผม
นะก็เขาเอาเหมือนกับว่าเอาเรื่องเอามุซาชิ
เอาชื่อมาหักแยกกัน
มา ชื่อมาแยกกันเป็นชื่อแม่กับชื่อลูกนะครับ
โอ้โห
ก็ประวัติคร่าวๆก็คือว่า มุซาชิเนี่ยกำพร้าแม่ตั้งแต่ประมาณ5 ขวบ
โอ้โหน่าสงสารมาเลย
น่าสงสารมากชีวิตรันทดมากนะแล้วก็เหมือนกับว่าอยากเรียนเป็นหมอเป็น
ครับผม อยากเป็นพยาบาลเป็นพยาบาล
หมอเป็นพยาบาลนะฮะแล้วเผอิญว่าโอ้ด้วยความที่กำพร้ามาตั้งแต่เด็ก
ไม่มีเงินไง
ไม่มีเงินเป็นเด็กยากจนแล้วอยู่สถานสงเคราะห์ด้วย
ยากจนครับผม โอ้โหชีวิตรันทดไปไหน
นะก็เลยไปอาศัยรักลอบเรียนกับโปเกมอน
ก็คือไม่สามารถที่จะมีกำลังทรัพย์พอที่จะไปเรียนในโรงเรียนดีๆในตอนนั้น
ใช่ก็ไปเรียนกับโปเกมอนที่ชื่อว่าลักกี้
คือเป็นโปเกมอนกอดไข่ลักกี้เนี่ยก็ขึ้นชื่อเรื่องที่จะเป็นโปเกมอนรักษาอยู่แล้ว
ใช่ก็รักษาโปเกมอนรักษาอะไรเรียนแล้วเรียนโหเรียนจบด้วยนะ
โอ้เรียนคือเรียนกับโปเกมอนแล้วก็เรียนจบด้วย
เรียนจบหลักสูตรของลักกี้ด้วย
ก็มีแล้วมี skill ที่ดีด้วย
skill ดีด้วย
ไม่ได้เรียนแบบหมูหมากาไก่คือเก่งด้วย
ถูกต้องครับผมถูกต้องแต่ว่า มันไม่สามารถที่จะเอาไปใช้ทำงานได้ครับในโลกโปเกมอน
อ๋อคือเหมือน จบการศึกษาแต่ไม่มีใบให้เพราะจริงๆแล้ว
ถูกต้องครับเพราะว่าเขาฝึกกับโปเกมอนเดียวก็ไม่ได้ฝึกกับคน เป็นการจบหลักสูตรของโปเกมอนแล้วมูซาชิเนี่ยเป็นมนุษย์นะฮะโอ้ก็เลยไม่สามารถที่จะไปประกอบอาชีพที่เขาใฝ่ฝันได้
อ๋อ คือเหมือนทำงานได้แต่ประมาณว่าไม่มีใบ cert อะไรอย่างนี้
ประมาณนั้น
ก็เลยไม่เหมือนเรียกว่าอะไร
เหมือนเป็นพยาบาลเถื่อนนะฮะ
เป็นพยาบาลเถื่อนไม่มีอะไรมารองรับ
ประมาณนั้น ใช่ครับก็เหมือนกับคับแค้นใจครับไม่ไหวครับก็เลยก้าวเข้าสู่ทีมร็อกเก็ต นะซึ่งอีกคนนึง นะอย่างที่บอก
มีสองคน
ใช่โคจิโร่โอ้คนนี้
โคจิโร่โคจิโร่ถ้าจำไม่ผิดนี่ก็เป็นชื่อนักดาบเหมือนกันนะ
เป็นนักสู้คนหนึ่งไม่ใช่นักดาบก็โอ้ชีวิตตรงข้ามกับมูซาชิเลยครับ
เอาเป็นนักสู้
มูซาชิเมื่อกี้มาแบบยากจนแร้นแค้นกำพร้า
กำพร้าแม่
แม่แต่กำพร้าจริงหรือเปล่าไม่รู้
อันนี้กำพร้าพ่อ
ไม่ใช่ครับ
อ๋อไม่ใช่นะ
ก็คือในเรื่องของการดำเนินชีวิต
ครับ
โอ้โคจิโร่เนี่ยอยู่ในบ้านที่แบบสุขสบายครับมหาเศรษฐีครับ
โอ้โหคืออูฟูลูกคุณหนู
ถูกต้องครับโอ้โหทำอะไรนี่ก็มีทุกคนสนับสนุนครับ
โอ้โห
มีเงินมีทองแต่ว่าอาจจะถูกกดดันเล็กๆจน
ตามสไตล์บ้านคนรวยต้องเดินตามทางที่พ่อแม่วาดไว้
นะ ใช่ครับก็รู้สึกอึดอัดใจ
โอ้
นะก็เลยแบบโอ้โหหนีออกจากบ้าน
ใจแตก
หนีออกจากบ้านก็จับพลัดจับผลูไป ฝึกตัวเองอยู่ในเรียกว่าโรงเรียนฝึกวิชา
เป็นเซมินาโปเกมอนหรือเปล่าใช่ไหมโรงเรียน
ครับผมก็
โปเกมอนเซมินา
ไปพบกับ
มูซาชิ
มูซาชิโคจิโร่ไปพบกับมูซาชิ
อ๋อคือเจอกันตั้งแต่ก่อนเข้าแก๊งอีก
ถูกต้องฮะ
โอ้โหพรหมลิขิตหรือเปล่า
แล้วก็นั่นแหละฮะแล้วจับพลัดจับผลูก็มาอยู่ในแก๊งเดียวกันเลย
อ่าเรียกว่าคนหนึ่งใจแตก
พูดถึง
อีกคนหนึ่งก็ เรียกว่าอะไรดี
เหมือนรันทดชีวิตหรือเปล่าประมาณนั้น
ครับ
นะครับผมก็เลยก้าวเข้าสู่เส้นทางของความชั่วร้ายไปกับแก๊งร็อกเก็ต
โอ้โห ก็คือเรียกว่าสังคมบีบคั้นอะไรประมาณนั้น
ถูกต้องแล้วตั้งแต่พอเขาเข้ามานะก็ได้มีเพื่อนเขาเพิ่มมาอีกคนหนึ่งเป็นโปเกมอนที่ไม่ใช่คนนะรอบนี้
อ๋อก็คือ ก็คือมีตัวแก๊งล็อกเก็ตเนี่ยจะบอกกับด้วยอย่างที่เรากล่าวไปเป็นคนตัวหลักสองคน
หาโปเกมอนตัวหนึ่ง
ที่เป็นโปเกมอนตัวเด่นอีกหนึ่งคนเป็นเหมือนประมาณว่าเป็นหัวสามหัวของแก๊งล็อกเก็ตนี้เลย
ใช่ นี่ ไงเจ้าเนียสนั่นเอง
ถูกต้องฮะ
เดี๋ยวขอย้อนไปนิดนึงมุซาชิโคจิโร่
ครับผมใช่โคจิโร่
ในเรื่องของ การ์ดเกมมีการ์ดเทรนเนอร์เหมือนกัน
อ๋อ โอ้โหเป็นเทรนเนอร์ที่เรียกได้ว่าเอฟเฟกต์ออกมาตอนแรกเนี่ยอาจจะดูไม่สามารถใช้งานได้จริง
อ่า
แต่พอมีคนคิดค้น deck ประเภทการ control ขึ้นมาได้
ใช่ control เพราะว่าการ์ดเทรนเนอร์ของเขาเนี่ยมีความสามารถในการลดมือทั้งสองฝั่ง
ถูกต้องฮะ
นะครับก็คือให้ฝั่งตรงข้าม
ทิ้งการ์ดสองใบ
ทำไมแล้วเราก็ต้องทิ้งสองใบด้วย
ถูกต้องฮะ
ก็เป็นการลดมือในฝั่งตรงข้ามไปในตัว
เป็นการตัดทรัพยากรได้อย่างโหดเหี้ยมนะสองใบเลยนะ
ใช่ครับไม่ธรรมดานะการ์ดเกมนะ แต่พอแบบมาอยู่ในอนิเมะนี่
combo กับ reset stamp combo กับอะไรนี่โอ้โหรุนแรง
อ่า ใช่อ๋อผมลืมอีกอย่างหนึ่งไป
อีกอย่างหนึ่ง
ในตอนที่เขาเรียนอยู่สังกัดเดียวกันโรงเรียนอะไรนะ
โปเกมอนเซมิน่า
โปเกมอนเซมิน่าสองคนนี้เนี่ยเรียนห่วยที่สุดในรุ่นด้วย
เรียนห่วยที่สุดด้วยโอ้โห
ใช่แต่ผมไม่เชื่อผมค้านมาตลอดเลย
ยังไง
เพราะผมเห็นทุก EP อ่ะไอ้แก๊งเนี้ยมันสร้างหุ่นยนต์ได้ไวมากเลย
จริงเป็นไปได้ทุก EP แผนการแต่ละอย่างเนี่ยเอาจริงแผนการของแก๊งล็อกเก็ตแต่ละแผนอะถึงแม้มันจะดูโปกฮาอะไรในการ์ตูนอะแต่มันเป็นแผนที่คือจะคิดได้เนี่ยมันต้องมีความฉลาดมี
อ่า อ่าฮะ
skill ระดับหนึ่งเลยนะ
ถูกต้องเรืออย่างเรือลำน้ำอ่ะสร้างเป็น20-30 ลำอ่ะ นะไม่รู้สร้างได้ไงนะ
อาจจะเบิกมาหรือเปล่า ลบ
ใจเย็นครับ
ครับผม
นะผมยังขัดใจอยู่ผมว่ามันเก่งนะเพราะว่าเขามีความสามารถในการสร้างหุ่นยนต์ได้รวดเร็วมากแล้วมาทุกตอนเลย
จริงๆเรียกว่าทฤษฎีอาจจะไม่เก่งหรือเปล่าในอาจจะไม่ถนัดทางดีด้านดีเนี่ยอาจจะไม่เอาแล้วหัวไม่เอาแล้วแต่พอเป็นด้านเลวนี่เอาหนุดเอาสุดเลย
อ่า เหมือน หาตัวเองไม่เจอ
ครับ
นะครับผมยังหลงอยู่ยังไม่รู้ตัวเองไปทำอะไรผม
ไม่รู้ว่า
ว่าสะกิดเขาหน่อยฮะบอกเฮ้ยไปสร้างหุ่นยนต์เถอะรวยแล้วป่านนี้
อะไรประมาณนั้นจริงผมไม่รู้ว่าจริงๆแล้วแผนแต่ละแผนที่คิดมาได้เนี่ย มันน่าจะสำเร็จทุกตอนเลยนะน่าจะสำเร็จแต่ตอนแรกแล้ว
อ่าฮะ
มันเหมือนจะจับปิกาจูก็จับได้ทุกตอนจะทำอะไรก็ทำได้ทุกตอนแต่มันไม่ต้องมีอะไรมาทำให้มันพลาดทุกครั้ง
อือฮึ นะครับก็ว่ากันไปตามเนื้อเรื่อง
นะ ครับผม
นะครับผมก็ที่กลับมาพูดถึงเนียสดีกว่า
อ่ะ
เนียสมีกันการ์ดไหม
เนียสนี่มีเป็นการ์ดเหมือนกัน
มีเป็นการ์ดนะมีเป็นถ้าในล่าสุดก็เป็น V ด้วยซ้ำ
ใช่ฮะ
แล้วมี V Max
ถูกต้องฮะ
ติด 3 Energy
VMAX ตัวยาวมาเลย
ใช่อ๋อมีร่างกิงกันตาแม็กเขาเรียก ก็คือจะมีลักษณะที่แตกต่างจากเนียสปกติที่เป็นไดนาแม็กนะครับ
เหมือนจะเป็นโปเกมอน VMAX ตัวแรกที่มีความสามารถเลย
ใช่
นะเนี้ยถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยตั้งแต่ที่เขา spoil ออกมาเนี่ย
ครับ
มันเป็นโปเกมอน VMAX ตัวแรกที่เข้ามาเล่นได้จาก format ที่ยังเป็น GX อยู่เลยคือซาเชียอะไรยังไม่เกิดเลยตอนนั้น
ใช่สมัยมาแรกๆเนี่ยคนเอามาใช้อยู่
เป็น promo card ออกมาตอนนั้นนะครับผม
ใช่ครับผม แล้วก็รู้สึกจะมีในชุดใหม่ อีบุยด้วยมีเนียสโผล่มาด้วยแต่ไม่ใช่ V นะ
เป็นเนี้ยธรรมดา
ตัวธรรมดาที่เป็น art ที่เราเคยเปิดกันถ้าใครจำได้
ใช่ใช่
ที่มี art ต่อกัน 3-4 ตัวนะก็มีเนียสอยู่ในนั้นด้วยเหมือนกัน
ถูกต้องครับผม
ในเรื่องของการ์ด
แต่ก่อนจะว่าไปไหนเนียสเนี่ยก็มีประวัติเหมือนกัน
ประวัติอะไรอ่ะ
เนียสนี่นะมันไม่ใช่โปเกมอนธรรมดา
แน่นอนเพราะว่าเป็นโปเกมอนที่พูดได้
แน่นอน ถูกต้องครับนะ
อ่าฮะเขาสื่อสารกับมนุษย์รู้เรื่องนะ
ถูกต้องฮะคือ
ไม่ใช่พลังจิตนะ
เป็นภาษาคนเลยนะ
เพราะต้องเข้าใจก่อนว่าโปเกมอนบางตัวที่เป็นพลังจิตอะเกือบทุกตัวสามารถสื่อสารกับมนุษย์ได้ทางโทรจิต
ทางจ้า
แต่เนี้ยเนี่ยคือพูดออกมาเลย
พูดรวบพูดออกมาเลยนะ
นะฮะ
เรื่องมันมีอยู่ว่า
ว่าครับ
นะเนียสเนี่ยไปเรียกว่าก็เป็นแมวเป็นเนียสตัวหนึ่งธรรมดา
เป็นเนี้ยธรรมดา
ก็อยู่ตามข้างถนนทำอะไรไป
อือฮึ
แล้ววันหนึ่งเนี่ยดันไปจับพลัดจับผลู
อืม
เจอเนียสตัวเมีย
อ่า
โอ้โหหลงรักเลยแต่เนียสตัวเมียเนี่ยอยู่กับมนุษย์
ก็เลย อ้าว
เนียสตัวเมียก็เลยบอกว่าไปหาเงินไปทำอะไรให้ได้แบบมนุษย์แล้วค่อยมาจีบแล้วค่อยมาคุยกันใหม่
ไอ้ย่าอุ้ยคนนี้ปฏิภาณสุดยอดมาก
มีปมในใจ
โอ้โห
เลยไปเรียนภาษาคนไปยืนฝึกยืนสองขาฝึกเดิน
สุดยอด สุดยอด
ทำทุกอย่างเหมือนมนุษย์
อ่า
จนโดนแก๊งตัวเองเนี่ยขับไล่ออกมาเพราะว่ามันผิดปกติ
อ๋อเพราะคนอื่นก็เดินสี่ขาแต่ตัวเองนี่เดินสองขา
คนอื่นก็เดินสี่ขาปกติ เดินสองขาพูดภาษาคนได้
พูดภาษามนุษย์อีกแล้วไง
ก็คือผิดแปลกจากโปเกมอนเลยคือในแก๊งตัวเองเหมือนเป็นแกะดำวันหนึ่งเรียกว่าฟิตและพร้อมเลยพร้อมพูดภาษาคนเลยเดินสองขาเจอเนี้ยตัวเมียที่ชอบ
อืม อ่าฮะก็เลยโดนขับไล่มา อืม ครับผม
เนี้ยตัวเมียเห็น ขยะแขยง
อ๋อ
เป็นเนี้ยที่ไหนพูดภาษาคนได้ยืนสองขา
เห็นเป็นแกะดำซะงั้น
ถูกต้อง
โอ้โหช้ำใจมาก
โดนเกลียดอีก
เหมือนโดนหลอกให้ไปทำอะไรไม่รู้
แต่ว่าก็เป็นทำให้สิ่งที่เรียกว่าเนี้ยที่จะโดนเกลียดมาเนี่ย
ครับ
ก็มี skill ติดตัวการพูดภาษาคน
อ่า
แล้วเดินสองขาได้ด้วย
ถูกต้องนะ
นะก็เลยได้มาเจอกับมูจิคอนจิโร่
อ่าฮะ
แล้วก็เลยรวมตัวมาเป็นแก๊งล็อกเก็ตประมาณนี้
ใช่ครับผมแล้วก็คือสามคนต้องเรียกว่าสามตัวตัวละครสามตัวนี้
มีปมทุกตัว
ก็ อยู่มีปมทุกตัวแล้วก็อยู่กันมาเรื่อยๆโอ้ตั้งแต่วันแรกเลยที่ฉายนะครับแต่ต้องบอกก่อนนะผมเคยนั่งสังเกตเหมือนกัน
ยังไง
คือจริงๆอะผมก็เป็นเรียกว่าติดตามข้อมูลของโปเกมอนจริงๆแล้วแก๊งล็อกเก็ตมีอยู่ประมาณไม่ถึง5ตอนที่ไม่ได้ออก นับตั้งแต่ภาคแรกเลยนะ
จาก ตั้งแต่ที่ออกจนถึงซอสชิลตอนนี้นะ
ใช่มีอยู่ประมาณ 4-5 ตอนที่จะไม่มีแก๊งล็อกเก็ตไปหาดู
อืม
ว่าข้อมูลเชิงลึกนี้ไปหาดู
อ่า
มันมีจริงๆที่ตอนนี้ไม่มีแก๊งล็อกเก็ตนะครับ
ครับผม
แล้วนอกจากการที่เขามี3คนนี้แล้วนะ
อ่ะ
พอดำเนินมาเรื่อยๆก็จะมีตัวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
อ่า
นะอย่างโปเกมอนที่มูซาชิใช้ที่เราคุ้นๆกันตัวแรกจะเป็นอาบอก
อาบอกโปเกมอนงูที่เป็นลักษณะคล้ายงู
ใช่เจ้าอาบอกนี่ถ้าเป็นในการ์ดเนี่ย
โปเกมอนพิษ
gen Sun Moon ชุดแรกที่คนจะใช้กันเลยความสามารถคือลบ damage ฝั่งตรงข้าม30 ลบ
อ่านึกออก
damage ฝั่งตรงข้ามนะ ไม่ใช่ลบจากพลังโจมตีนะคุณคือลดเลยนะลด damage ตั้งต้น
โอ
นะฮะอุตรงนี้ก็เป็นที่ถกเถียงกันในตอนแรกๆนะครับ
้ ใช้ได้ใช้ได้ ครับผม
ส่วนโปเกมอนที่เห็นบ่อยๆของโคจิโร่
เป็น
มาตาโดกัส
ที่เป็นโปเกมอนที่คล้ายๆกับก้อนอุกกาบาต
เป็นกลุ่มแก๊สเขาเรียกเป็นใช่ประมาณนั้นเป็นกลุ่มแก๊สนะตัวนี้ก็อูก็แสบเหมือนกัน
จริงๆมันเป็นเหมือนเชื้อโรคแบคทีเรียหรือเปล่า ถูกต้อง
มาในยุคของ tag team หลังๆหน่อยนึงที่เราจะเล่นคู่กับเอมิกะนะเวลาทิ้งกับพวกเขาเนี่ยก็จะเจ็บไปด้วย
ใช่ใช่แถมมาตาโดการ์ดเนี่ย
นะครับ อือฮึ
ก็มี combo ที่เล่นกับมูซาชิโคจิโร่ที่เป็นเทรนเนอร์ด้วยเหมือนกัน
อ่า อ่า
เขาบอกว่าถ้ามันโดนทิ้งด้วยเอฟเฟกต์ของมูซาชิโคจิโร่เนี่ยอีกฝ่ายต้องทิ้งเพิ่มอีกใบหนึ่ง
ทิ้งด้วย อ่า อู้ก็เป็นการ์ดที่แบบช่วยมูซาชิโคจิโร่นะ
ถูกต้องฮะก็ตามแก๊งกันเลยนะฮะ
ไปในตัวด้วย ประมาณนั้นก็เขาก็เดินทางกันมาเรื่อยๆนะก็มีโปเกมอนเสริมทัพอะไรมากมาย
ครับ เหมือนแก๊งพระเอกเดินอย่าง ซาชิก็เจอแก๊งเจอเพื่อนเจอโปเกมอนเพิ่ม
ก็ เพิ่มไปแล้วก็เปลี่ยนไป
แก๊งล็อกเก็ตก็ต้องมีบ้างจะให้น้อยหน้ากันไม่ได้
มีบ้าง ตัวที่เห็นชัดๆที่โผล่มาเลยเนี่ยคือโซนาร์
โอ้โหอันนี้เป็นอาจจะเป็นขวัญใจหลายคนเลยโปเกมอนที่ลักษณะคล้ายๆกับสลามสีฟ้าแหลมๆ
อ่า ใช่ โซนาร์
ตาเหยินๆไอ้ตาขีด
ใช่ ใช่อย่างเมื่อก่อนเนี่ยเวลาแนะนำตัวเนี่ยมูซาชิโคจิโร่ส่วนฉันก็เนียสอันนี้คือจบแล้วนะ
จังกะเนียสไง อ่า
หลังๆโผล่มาปุ๊บโซ
โซนา
นาไซ มันโผล่มาอย่างนี้ตลอดเลย
อ่า
กลายว่าตอนนี้เหมือนแก๊งล็อกเก็ตจะมี4คนไกลๆไปแล้ว นะแต่เราก็ไม่แน่ใจว่าหลังจากนี้เนี่ยจะมีเพิ่มอีกไหม
ถ้าจำไม่ผิดในภาค Sword and Shield ล่าสุดได้สมาชิกใหม่มาอีกตัวหนึ่ง
อ่า อ่า
เป็นโปเกมอนที่เป็นโปเกมอนเต่า
โปเกมอนเต่าเนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันไม่ค่อยได้ติดตาม
ที่มันแปลงร่างเป็น VMAX ตัวแรกเลยในการ์ตูน
อ๋อคาจิเมะ สัก ชื่อสักตัวกาเมะกาเมะนี่แหละ
อยู่ดีก็จับพลัดจับผลูมาอยู่ในแก๊งด้วยทั้งนั้นนะ
คาจิเมะริสึ อ๋อก็
ก็เป็นสมาชิกใหม่เพิ่มมาเรื่อยๆทุกภาคเกือบจะทุกภาคนะตาม
ทุกภาคครับก็สนุกสนานกันไปครับก็ต้องมาติดตามดูว่าเจ้าพวกแก๊งล็อกเก็ตนี่เขาจะมีเพื่อนเพิ่มคนไหนอีกหรือเปล่า
ครับผม หรือแก๊งจะแตกวันไหนนะ
<laughs> แล้วก็คงไม่รู้เหมือนกัน
ครับผม
นะครับก็ต้องบอกกันไว้ประมาณนี้นะครับส่วนใครที่ชอบแก๊งล็อกเก็ตนะอยากตามสะสมการ์ดที่เกี่ยวกับแก๊งล็อกเก็ตเนี่ยนะก็สามารถไปตามหาซื้อกันได้นะครับจากตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยนะครับผมหรือถ้าใครอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถติดต่อมาได้ที่
ครับผม แน่นอนฮะ
Facebook LYNX Trading Post ครับผม
แน่นอนครับมาสำหรับวันนี้ผมGODDOGครับผม
ผมเมกเกียร์ครับผม
ก็ต้องลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครั
สวัสดีคร
ั
บ
บ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานด้วยนะครับและยังสามารถรับชมคลิปอื่นๆได้ทางด้านนี้เลยครับ